สวัสดีค่ะ พบกันกับมุกอีกแล้วนะคะ กับช่อง Mook Berry Channel ค่ะสำหรับกันแดดสินค้าเข้ามาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าใหม่นะคะ ที่สอบถามเข้ามาค่ะ ว่ากันแดดสินค้าเข้ามาหรือยังนะคะ ตอนนี้กันแดดสินค้าเข้ามาแล้วค่ะ เป็นกันแดดแป้ง tint ของคิรันนะคะ ซึ่งลูกค้าแบบหลงรักมากๆค่ะทุกคน ลูกค้าก็จะแบบสอบถามเป็นประจำเลยนะคะ ว่ากันแดดมีของหรือเปล่ากันแดดสินค้าเข้ามาหรือยังนะคะ ตอนนี้กันแดดสินค้าเข้ามาแล้วค่ะ รีบสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าโปรพิเศษจริงๆ แล้วก็สุดคุ้มจริงๆค่ะทุกคนกำไรบอกได้เลยนะคะ ว่าแทบจะไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าอยากจะให้ลูกค้านะคะ ได้สั่งไปใช้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะใช้จริงๆ แล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะ เป็นกันแดดแป้ง tint ค่ะ ที่เป็นกันแดดนะคะ แล้วก็เป็นทั้งครีมบำรุงผิวนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะ ช่วยลดสิวด้วยค่ะทุกคน ใครที่มีปัญหาในเรื่องของสิว สิวอักเสบ สิวอุดตันต่างๆนะคะ ตัวนี้เป็นกันแดดที่ช่วยลดสิวด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยลดพวกจุดด่างดำต่างๆ ที่เกิดจากสิวด้วยนะคะ และยังช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะทุกคนสำหรับกันแดดตัวนี้นะคะ สารสกัดของเขาบอกเลยค่ะว่าอัดแน่นมากๆ สารสกัดที่อยู่ในกระปุกนี้ตลับนี้นะคะ ทุกคนมีด้วยกันถึง 8 ชนิดด้วยกันนะคะ ที่ช่วยบำรุงผิวของเราช่วยลดอาการระคายเคืองต่างๆนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยค่ะ แล้วก็เหมาะกับทุกสีผิว แมทกับทุกสีผิวนะคะ ไม่วอกไม่ลอยไม่เทานะคะ ทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะยังช่วยในเรื่องของการแบบลดพวกจุดด่างดำต่างๆด้วยนะคะ เขาจะปรับสีผิวของเราให้ขาวขึ้นทันที 1-2 ระดับเลยนะคะ ทุกคน เนื้อของกันแดดนะคะ คือจะมีความแบบนุ่มมากๆ มีความละเอียดมากๆค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ สามารถทาทับระหว่างวันได้นะคะ ทุกคนในช่วงระหว่างวันนะคะ ไม่ว่าเราจะแต่งหน้ามาแล้วนะคะ ก็เวลาที่เราจะออกไปข้างนอกนะคะ หรือว่าเวลาที่เราแบบต้องเจอแสงเจออะไรนะคะ ทุกคนทาทับระหว่างวันได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เยิ้มนะคะ แล้วก็ไม่วอกไม่ลอยด้วยนะคะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้นานตลอดทั้งวันค่ะทุกคน ในช่วงบ่ายช่วงค่ำนะคะ น่าจะฉ่ำเหมือนสาวเกาหลีมากๆค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะมีความแบบ คือจะมีความบางเบามากๆเลยนะคะ ไม่อุดตันรูขุมขนนะคะ อยากแนะนำมากๆค่ะ กลิ่นก็หอมมากๆค่ะทุกคน 1 ตลับนะคะ ขนาด 5 กรัมใช้ได้นานมากๆค่ะ แล้วก็โปรพิเศษนะคะทุกคน 2 กระปุกนะคะ หรือว่า 2 ตลับนะคะ ในราคา 200 บาทเท่านั้นค่ะ 4 ตลับนะคะ ในราคา 390 บาท ส่งให้ฟรีค่ะทุกคน สนใจนะคะทักเข้ามาได้เลยค่ะ อยากให้ลองจริงๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าเก่านะคะที่ถามหานะคะ ตอนนี้สินค้าเข้ามาแล้วค่ะ ทักเข้ามาได้นะคะ ใช้ดีจริงๆค่ะ อยากหน้าเด็กหน้าใสหน้าเด้งนะคะ เอาไปใช้เลยค่ะทุกคน